ไปเอาโต๊ะไปนั่งนะ
อุ้มจับไปใช้ปลาน่ะปลา
เอ้ยลุงบิลุงบิดลุงแบะใส่
ได้ปลาหลายแต่ไอ้อู้อ๋อปลาพี่น้องได้มาเป็นที่เป็นกะละมังกะละมังบักไง
อีหล่าเล่นหยัง
งานครัวป่า
หอยก็มีมีหอย
หอยก็มีติได้ทั้งหอยทั้งถ้วยหนึงติหอย
เอาเริ่ม
ก็ตากแดด
มาน้ำมันสิปรับดิ
ปลาเกลือ
ปลากินแรงครับเออนี่นั่นตั้ง
เฮ้ยมานี่ติ
บัวแพ้แพ้แพ้เลยนี่
แม่
เออเอาหัวออกรถลุงโอ้
เนี่ยตั้งนะคือว่านั่งน่ะ
เอาหัวออกรถลุงเอาหัวออกรถเนาะโยนเนาะ
เอาอันนี้ขุดออกบอกดิ
บ่มันตัวน้อยมันต้องดึงยาว เอาลูกก่อน
ชิ้นนี้กลัวเจ็ดแล้วแม่นโอ้ยไข่ก็มีเนาะ
เฮ้ยอุ้ยอุ่นไหม
แต่คอใหญ่อยู่พุ่น
อ่าปลาคอก็ได้ตัวไหนเนี่ยปลาคอ
ได้ล่างออกดิ ตัดหัวทีมรถพ่อตัดหัวมันทีมรถ
เล่นปลาอย่างนี้ปลานิ้นที
ผู้เฒ่านี่ยะหักหัวหย่ำก่อนรถดิลุง
ปลานิ้นทีไว้ไปกินได้ผู้แขวดีเนาะเฮ็ดปลาแดดเดียว
เล่นเอานั่นมันติดกัด
เออปลาได้หลายที่พี่น้องเลย
กัดมือ เฮ้ย
เราไปหาปลามามือ
กัดกัดเฮ้ยไม่ต้องตัดออกดอกขี้มันน่ะไปทอดมันก็กรอบมันก็หักออกแล้ว
ทอดกรอบๆแล้วเนาะ
แม่นบ่
หาปลามันเถอะเนาะ
บ่ต้องไปนั่นดอกมันซ่า อันแพงมันน่ะบ่ต้องออกดอก.